สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ผ่านมุมมองบูรณาการนะครับซึ่งผมใช้มองนะแล้วก็คาดการณ์เหตุการณ์สถานการณ์นะครับจากสามเหลี่ยมสามมุมนะครับของ Fundamental การมองที่เหตุปัจจัยพื้นฐานนะว่าความเป็นมาเป็นไปต่างๆนะเกิดอะไรขึ้นเป็นเหตุปัจจัยย่อยๆนะครับ ตามหลักที่เรียกว่าอนัตตานั่นเองนะทุกอย่างนะมันไม่มีตัวตนที่แท้จริงมันเกิดจากเหตุปัจจัยประกอบกันขึ้นมาแล้วก็ส่งผลต่อเนื่องกันมานะครับ แล้วมองผ่านทางด้านเทคนิคก็คือการใช้ข้อมูลในเชิงสถิตินะครับนะพวกข้อมูลตัวเลขนะหรือว่าไซเคิลพวกวงรอบวัฏจักรต่างๆ แล้วข้อมูลที่เป็นเชิงคุณภาพนะอย่างเช่นประวัติศาสตร์นะว่าอดีตเคยเกิดอะไรขึ้น เคยเกิดพวก Great Reset นะเคยเกิดเรื่องของการปฏิรูปนะการปฏิวัติต่างๆนะทางการเมืองสังคมอย่างเช่นการปฏิวัติฝรั่งเศสนะการปฏิวัติรัสเซียนะการปฏิวัติจีนและเรื่องของ พวกเรื่องของสงครามนะที่เราเคยเห็นในอดีตนะครับอย่างเช่นสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2นะหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่นะในช่วงปี 1929 นะครับหรือย้อนมาในปี 1837 นะครับเกิดก็เรียกว่าแพนิคนะความแตกตื่นในปี 1837 นะหรือว่าย้อนกลับไปในปี 1920 นะที่มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า ฟองสบู่นะทะเลใต้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองผ่าน Fundamental นะมองผ่านหลักของอนัตตานะคือความไม่มีตัวตนที่แท้จริงเกิดจากเหตุปัจจัยนะหนุนส่งกันมาแล้วก็เทคนิคทางสถิตินะไซเคิลวงรอบต่างๆรวมถึง Sentimental ก็คือแรงขับเคลื่อน ถึงพฤติกรรมนะของคนที่อยู่ในระบบเนี่ยนะว่ามัน จะเกิดอะไรขึ้นถูกขับเคลื่อนจากความโลภความโกรธหรือความหลงในแต่ละไซเคิลนะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะถึงพฤติกรรมมนุษย์นะเราต้องเข้าใจเชิงจิตวิทยาของมนุษย์เข้าใจเรื่องของแรงขับเคลื่อนในจิตใจมนุษย์ว่ามาจากสติปัญญาหรือมาจากตัวกิเลสตัณหานะครับ นี่คือหลักการมองของผมนะมันความเป็นไปของ Fundamental-Technical-Sentimental เนี่ยใน Cycle นะครับไม่ใช่แค่ความนึกคิดนะเพราะว่าหลายท่านบางทีมองโลกเนี่ยใช้ความนึกคิดบางทีเรียกว่าจินตนาการนั่นเอง บางคนก็เรียกว่ามโน แต่สิ่งที่ผมมองผ่านสามเหลี่ยมสามมุมก็คือนำข้อมูลนะมาโฟกัสนะด้วยสามเหลี่ยมสามมุม นะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อจะดูความเป็นไปความเป็นจริง นะตามกฎไตรลักษณ์นั่นเองคือความเป็นจริงมันจะเกิดขึ้นได้เพียงหนึ่งเดียวนะฮะมันก็คือเกิดจากต้องมีเหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental เนี่ยเป็นตัวหนุน ของการเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับต้องมีข้อมูลเชิงสถิตินะเป็นตัวบอก เล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับการครบรอบไซเคิลต่างๆแล้วก็มองถึงในเชิงของพฤติกรรมนะ Sentimental ที่ใช้ขับเคลื่อน นะว่ามันจะมีโอกาสจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งสามเหลี่ยมสามมุมนี้ต้องบรรจบกัน นะแต่มันจะบรรจบกันแบบไหนนะจะเป็นการบรรจบกันแบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะในรูปแบบที่1รูปแบบที่2นะหรือว่าจะเกิดแบบฉับพลัน นะในรูปแบบที่2นะหรือรูปแบบที่3อย่างเงี้ยนะครับ นะหรือว่ามันจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆบีบอัดคือบีบอัดไปเรื่อยคือขยับ คือ Fundamental ขยับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วบีบอัดเข้ามานะพร้อมๆกับ Technical แล้วก็ Sentimental นะค่อยๆบีบอัดเข้ามาเรื่อยเพราะว่าเรานึกถึงการระเบิดออกนะของลูกโป่งก็ดีหรือการระเบิดออกของฟองสบู่ก็ดีเนี่ยนะมันจะค่อยๆโตขยายขยายจนมีความตึงความเครียดที่ผิวของมัน นะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะความตึงความเครียดที่ผิวของมัน นะที่มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยถึงจุดหนึ่ง นะความตึงเครียดที่ผิวของมันเนี่ยเกินกว่าความสามารถนะครับของ เจ้าลูกโป่งหรือฟองสบู่ที่มันจะรองรับได้มันก็บูมทันทีนะเพราะฉะนั้น เหตุปัจจัยที่บีบอัดบีบอัดบีบอัดเข้ามาเนี่ยมันเกิดได้หลายแบบนะมันอาจจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วมันก็เกิดมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นเข็มก็ได้นะซึ่งผมเรียกว่าตัว trigger เข้ามาทำให้มันระเบิดตู้มทันที หรือว่ามันเกิดการแรงบีบอัดซึ่งไม่ใช่เข็มเรานึกภาพนะครับเหมือนเราเป่าลูกโป่งเติมลมเติมลมเข้าไป ลูกโป่งก็ขยายใหญ่ขึ้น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 ทำให้แรงตึง นะแรงเครียดที่ผิวของลูกโป่งหรือฟองสบู่เนี่ยมันใหญ่ใหญ่ใหญ่จนกระทั่งสุดท้ายมันทนไม่ไหว นะด้วยตัว เหตุปัจจัยคือลมที่เติมเข้าไปเหมือน fundamental ที่ขยับเข้าใกล้ขยับเข้าใกล้นะครับเจ้า technical กับ sentimental เข้าไปเรื่อยๆนะที่ผมได้พูดได้ฟังนะในสิ่งที่ผมมอง ว่ามันเป็นไปได้ทั้งหมด7ทางเลือกนะอาจจะเป็นทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ทางเลือกที่3นะหรือว่าเป็นทางเลือกที่4ทางเลือกที่5นะจนหรือเป็น6 7ก็ได้แต่ว่าถ้ารู้นึกถึงนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติเนี่ยนะมันต้องถูกขับเคลื่อนบีบอัด ตามกฎไตรลักษณ์เนี่ยนี่คือลักษณะที่เรียกว่ามันไม่สามารถที่จะคงทนอยู่ได้ นะมันทุกสรรพสิ่งทำไมมันถึงไม่เที่ยงมันต้องเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเพราะมันถูกแรงบีบอัดของเหตุปัจจัยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้อาจจะเป็นแบบการบีบอัดของ fundamental บีบเข้าไปเรื่อยๆขยับขยับขยับเข้าไปในขณะที่ sentimental เนี่ยมันถึงจุดนะที่มันทนแรงบีบอัดไม่ได้นะเป็นลิ่มที่แหลมเปียบนะ ถ้าเรานึกถึงฟองสบู่นึกถึงลูกโป่งก็คือว่าแรงบีบอัด ลมที่เติมเข้าไปเป่าเข้าไปเหตุปัจจัยที่เติมเข้าไปเป่าเข้าไปในระบบเนี่ย มันสุดเกินกว่านะความสามารถของระบบจะต้านทานได้นะมันก็ระเบิดตู้มออก นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมพูดถึง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยว่าความเป็นไปนะครับของ เมื่อเรามองผ่าน Fundamental-Technical-Sentimental เนี่ยใน Cycle นะในการครบรอบวงรอบวัฏจักรต่างๆของโลกใบนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความนึกคิดนะครับนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ความนึกคิดมันจะมีหลาย option เนี่ยที่ผมทำให้ดูมีหลาย option นะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย นะมันจะต้องถูกบีบอัดบีบอัดบีบอัดไปตามกฎไตรลักษณ์นะจนสุดท้ายเนี่ยนะการบีบอัดของมันเนี่ย นะทำให้มันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันทีนะเหมือนลูกโป่งแตกเห็นไหมเรานึกถึงภาพนะ ผมต้องบอกว่ารูปแบบถ้าเกิดเรามองใช้ความนึกคิดเนี่ยมันจะเป็นได้7รูปแบบก็ตามแต่ว่าโอกาสที่จะเป็นจริงๆเนี่ย มันจะอยู่ในรูปแบบที่ประมาณ3 4 5เท่านั้น นะมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบ3 4 5คือบีบอัดเข้าไป จนมันทนไม่ไหวนั่นเองนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะจะได้เข้าใจเพราะบางท่านเนี่ยจะมองว่า นะมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะคือเราคิดเองได้เราจินตนาการเองได้แต่ธรรมชาติมันไม่เป็นไปตามที่เรานึกคิดจินตนาการ ถ้าความนึกคิดจินตนาการของเราเนี่ยมันไม่สอดคล้องตามกฎธรรมชาติอย่างบางท่านเนี่ยนะนึกคิดเพราะตามความอยากของตัวเองหรือตามความไม่อยากของตัวเองเนี่ย นะเขาเรียกว่ามันจะมีอคติเข้าไปแทรกนะมันก็จะไม่เกิดตามรูปแบบที่เราคิด นะแต่ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมี7รูปแบบเนี่ยคือขยายทุกท่านเห็นว่ามันเป็นไปได้หมดโอกาสของมันนะแต่เราไม่ทราบตามความเป็นจริงนะเพราะว่าถ้ามันจะเกิดเนี่ยมันเกิดได้เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเองนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับเข้าร่วมกลุ่มนะก็สามารถที่จะส่งข้อมูลชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพเข้ามานะครับผ่านในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSeksit@gmail.com ซึ่งในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเป็นราย สัปดาห์นะทุกวันอาทิตย์อาจจะช่วงประมาณบ่าย 2 2 ครึ่งถึงบ่าย 3หรือ3ครึ่งนะครับก็จะพูดกันถึงแง่มุมต่างๆทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ นะก็ท่านใดสนใจก็สามารถสมัครได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็สามารถมีอิสระเสรีที่จะเข้าออกนะก็แล้วแต่ท่านนะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องนะในชุมชนของผมก็สามารถทำได้ตามบัญชีนี้นะครับนะเพราะว่าเราอยู่กันเป็นชุมชนมันมีทั้งคนที่มีและคนที่ไม่มีนะคนมีก็ให้ได้คนที่ไม่มีเขาก็ไม่มีจะให้นั่นเองนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ